ก่อนที่ทุกท่านจะไปฟังการอัปเดตข่าวสารศึกฟุตบอลไทยลีกครับทุกท่านช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องเบสลี่แฟมิลี่กันด้วยนะครับ
ในส่วนที่ประเด็นเล็กของวันนี้ครับกับประจำวันที่ 3 เดือนพฤษภาคมครับเรามาเริ่มต้นกันช่วงเที่ยงกันที่ทางฝั่งของตลาดซื้อขายฟุตบอลไทยลีกกันหน่อยครับเมื่อล่าสุดครับทางฝั่งของเว็บไซต์บอลไทย .com ได้ออกมาอัปเดตข่าวเลยครับว่าทางด้านต่อพิฆาต พีที ประจวบ FC ครับได้จัดการเสริมความแข็งแกร่งให้กับทีมครับโดยได้ดึงแข้งใหม่มา3รายเข้ามาร่วมทัพเลยครับโดยสำหรับความเคลื่อนไหวครับของทางด้าน พีที ประจวบ FC ครับภายใต้การคุมทีมของทางด้านโค้ชโอ่งดุสิตเฉลิมแสนครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนที่ปัจจุบันครับรั้งอันดับที่ 11 ของตารางมี 32 แต้มครับยังเหลือโปรแกรมอีก 2 นัดในการลุ้นหนีตกชั้นครับซึ่งทัพต่อพิฆาตอยู่ห่างจากโซนแดงครับอันดับที่ 14 อยู่ 3 คะแนนด้วยกันเลยครับแต่ล่าสุดครับมีรายงานออกมาเลยครับว่าทางสโมสร พีที ประจวบ FC ครับได้มีการเดินหน้าเสริมทัพมาตั้งแต่ฤดูกาลยังไม่จบครับโดยได้คว้าตัวผู้เล่นเข้ามาถึง 3 คนครับได้แก่ทางด้านเจ้าฟาร์มสารัตกัญญาโรจน์จิรพันธ์ผาสุขันและทางด้านพันธมิตรประพันธ์ครับเข้ามาเติมเต็มให้กับทีมสำหรับซีซั่นหน้าเป็นที่เรียบร้อยเลยครับและสำหรับโปรแกรมการแข่งขันนัดต่อไปครับของทางด้าน พีที ประจวบ FC ครับก็จะบุกไปเยือนลำปาง FC ครับในศึกไทยลีกครับนัดที่ 9 ในวันอาทิตย์ที่ 6 พฤษภาคมครับคิกออฟประมาณ 18:30 น.ครับณสนามของทางด้านกีฬากลางจังหวัดลำปางเลยครับ ในส่วนที่ประเด็นที่ 2 ครับมากันที่ทางฝั่งของทางด้านราชบุรี FC กันหน่อยครับแฟนบอลชื่นใจกันเลยครับเมื่อล่าสุดโจนาธานเข็มดีครับออกมาโพสต์เลยครับว่าจะไม่ทิ้งราชบุรีไปไหนอย่างแน่นอนถ้ายังไม่บรรลุเป้าหมายให้สำเร็จเลยครับอย่างไรก็ตามครับก็ทำให้สาวกของทางด้านราชันมังกรครับได้ใจชื้นไปตามๆกันครับเมื่อล่าสุดโจนาธานเข็มดีครับประกันหลังลูกครึ่งไทยเดนมาร์กได้ออกมาโพสต์ยืนยันเลยครับว่าจะไม่ทิ้งทีมราชบุรี FC ไปไหนอย่างแน่นอนหากยังทำตามเป้าหมายไม่สำเร็จเลยครับโดยสำหรับเซนเตอร์แบ็กวัยย่าง 21 ปีครับเจ้าของส่วนสูง 190 เซนติเมตรครับย้ายมาค้าแข้งในถิ่นของทางด้านดราก้อนโซลาปาร์คสเตเดียมลงตั้งแต่นัดเล็กที่ 2 ของฤดูกาลนี้ครับโดยได้ลงเล่นในศึกบอลลีโวไทยลีกไปได้ 11 นัดยิงไป 1 ประตูลงตัวจริง 7 นัดสำรองอีก 4 นัดด้วยกันและก็ยังได้ลงเล่นในศึกลีกครับ 2 นัดครับซึ่งมีส่วนพาทีมเข้าถึงรอบรองชนะเลิศก่อนที่จะแพ้ต่อ BG ปทุมครับไป2-1 เมื่อกลางสัปดาห์ที่ผ่านมาเลยครับ แต่ซึ่งในขณะเดียวกันเลยครับล่าสุดนั้นครับเจ้าตัวก็ได้ออกมาโพสต์สตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัวเลยครับว่าหลายคนครับถามผมว่าเมื่อไหร่ผมจะออกจากสโมสรนี้และไปได้ในกับสโมสรที่ดีกว่านี้ผมตอบแค่ว่าผมไม่ออกจากราชบุรี FC ก่อนที่จะได้ถ้วยรางวัลกลับบ้านให้กับแฟนๆทุกคนที่นี่เลยครับและสำหรับทางด้านโจนาธานเข็มดีนั้นครับเตรียมที่จะบินเข้าไปสมทบช่วยทีมชาติไทยU22 ปีครับชุดซีเกม 2023 ที่ประเทศกัมพูชาเพื่อเตรียมลงการแข่งขันฟุตบอลชายครับในรอบแบ่งกลุ่มสายบีที่มีทีมครับเข้าร่วมการแข่งขันอย่างทางด้านมาเลเซียเวียดนามและสปป.ลาวโดยในเกมกับทางด้านสิงคโปร์ครับทีมชาติไทยเขาชนะไป3-1 ในนัดแรกซึ่งทางด้านโจนาธานครับยังไม่ได้เดินทางเข้าไปร่วมทีมนะครับ ในส่วนที่ประเด็นที่3ครับเราไปอัปเดตกันที่ทางฝั่งของทางด้านหนองบัวพิชญ FC กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดมีการอัปเดตออกมาเลยครับว่าเตรียมที่จะจ่อเรียกแข้งจากลำปางกลับสู่ทีมในซีซั่นหน้าเลยครับโดยทางฝั่งของทางด้านหนองบัวพิชญ FC นั้นครับเตรียมที่จะอัปเดตความพร้อมเพื่อที่ลุยศึกไทยลีก 2 ในฤดูกาลหน้าครับโดยล่าสุดทีมงานครับได้รับข้อมูลออกมาเลยครับว่าพวกเขานั้นครับเตรียมที่จะเรียกนักเตะจากทัพรถม้ามรกตลำปาง FC ครับกลับมาช่วยทีมในฤดูกาล 2023 เพื่อที่จะลุ้นกลับมาเล่นในลีกสูงสุดอีกครั้งเลยครับซึ่งตามข้อมูลครับมีระบุออกมาเลยครับว่านักเตะที่ทัพพญาไก่ชนนั้นครับจะเรียกกลับมาครับก็จะประกอบไปด้วยทางด้านวิชิตธานี ชาวิน วีรยุทธ์ศรีวิชัย กฤษณะเกษมวิรุณ อดิศักดิ์แหวนหลอ วุฒิชัยมารุมจักริดสงมาและทางด้านจักรวุฒิสงมาครับและก็ยังมีคนอื่นที่อยู่ในข่ายลิสต์อีกด้วยเลยครับซึ่งตรงนี้ครับล่าสุดเลยครับประธานสโมสรครับอย่างทางด้านคุณสุเทพภูมิมงคลสุริยาครับของทางด้านหนองบัวพิชญ FC ครับวางแผนในการพาทีมกลับมาคืนสู่ลีกสูงสุดให้ได้ในปีเดียวแต่อย่างไรก็ตามครับนักเตะที่เป็นดาวรุ่งของพญาไก่ชนครับก็จะส่งตัวไปเพื่อเก็บเกี่ยวประสบการณ์กับทีมอย่างทางด้านอุดรยูไนเต็ดในศึกไทยลีก 3ส่วนตะวันออกเฉียงเหนือซะก่อนเลยครับ และในส่วนสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปครับนัดที่ 29 ของทางด้านหนองบัวพิชญ FC ครับในศึกฟุตบอลรีโวไทยลีกครับมีคิวที่จะบุกไปเยือนจงอางพยองขอนแก่นยูไนเต็ดครับที่สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดขอนแก่นครับก็จะฟาดแข่งกันในวันเสาร์ครับที่ 6 พฤษภาคมคิกออฟเวลา 19 นาฬิกาตรงไหนครับ ในส่วนที่ประเด็นปิดท้ายของวันนี้ครับเราไปปิดท้ายกันที่เจ้านายฉัตรมงคลเรืองคณโรจน์กันหน่อยครับเมื่อล่าสุดออกมาเตือนทีมชาติไทยเลยครับว่าห้ามประมาททางด้านทีมชาติมาเลเซียอย่างเด็ดขาดครับและพยายามที่จะรักษาจุดแข็งของทีมเอาไว้ให้ได้เลยครับโดยสำหรับความเคลื่อนไหวครับของทัพช้างศึกU23 ปีครับก่อนที่จะลงสนามนัดที่2ครับที่ทีมชาติไทยครับจะพบกับทีมชาติมาเลเซียในรอบแบ่งกลุ่มครับกลุ่ม B ซึ่งเกมแรกครับทัพช้างศึกเอาชนะสิงคโปร์ครับมาได้3-1โดยก่อนเกมครับทางด้านฉัตรมงคลเรืองคณโรจน์ครับก็ได้ออกมาเปิดเผยครับว่าหลังจากผ่านเกมแรกมาแน่นอนครับว่าเป็นเกมที่ยากเสมอครับแต่เราครับก็ต้องทำออกมาได้ดีครับและมีหลายเรื่องที่ต้องปรับส่วนเรื่องของความกดดันครับเราไม่มีปัญหาเพราะทุกคนเขาทำเต็มที่เลยครับการได้รับชัยชนะครับทำให้เรามั่นใจขึ้นสำหรับเกมแรกครับส่วนตัวครับผมมองว่ามาเลเซียครับเขายังเล่นสไตล์ของเขาแต่เราเองครับก็ยังมีการพัฒนาขึ้นอาจจะไม่ใช่เกมที่หนักแต่เราก็ห้ามประมาทเขาไม่ได้เลยครับบรรยากาศในทีมตอนนี้ครับเหมือนเรามีการรวมตัวกันมากขึ้นครับได้อยู่ร่วมกันมากขึ้นได้พูดคุยได้สื่อสารทำให้บรรยากาศมันมีข้อดีของเราครับคือการช่วยกันเล่นและ support กันครับช่วยกันวิ่งเวลาเสียบอลครับเราจะไม่ค่อยด่ากันแต่จะขอโทษกันมากกว่าแหละครับและสำหรับทางด้านทีมชาติไทยนั้นครับก็จะทำการแข่งขันศึกฟุตบอลซีเกมครับรอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม B ครับนัดที่ 2 พบกับทีมชาติมาเลเซียครับที่สนามของทางด้านปรินซ์สเตเดียมในวันที่ 6 พฤษภาคมนี้ครับคิกออฟเวลา 16 นาฬิกาตรงนะครับ
เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งครับเพื่อเป็นกำลังใจกับพวกเราทีมงาน Beatley Family กันด้วยครับเพื่อนำไปพัฒนาคลิปต่อๆไปแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ